สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว ท่านอาจารย์โอ ก็ได้เดินทางมาเป็นประธานกันแล้วณบัดนี้ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว คนละ
999 แชร์
9,099 แชร์เพียงเท่านั้น กดแชร์ออกไปแซ่
วันนี้จะไปทำใน YouTube อีกป่ะ ไลฟ์สดดูดวง
ไม่แล้วล่ะคงทำแต่ตรงนี้แหละ กดแชร์ออกไป คนละ 9,000
ทำไมผมยุ่งอะ รุ่งนภาเฟื่องฟ้าอาจารย์ท็อปปรมีจอมเทพ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้
ว
วชื่อเล่นคำถามค่ะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,099 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ ไอ้กลุ่มไหนนะที่มันไม่อนุมัติให้เรา
ไม่รู้
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้
แชร์แร
ว
ง
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,099 แชร์
9,999 แชร์ แปลกเนาะ อยู่ๆก็ตั้งกฎกันอะไรก็ไม่รู้เคยแชร์ได้ก็แชร์ไม่ได้สังงั้นน่ะ
เขาไม่ชอบคนเห็นคนอื่นเขาทำงาน การเห็นคนอื่นทำงานน่ะมันแสลงใจ
คือมันจะมีคลิปเราเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นแหละแล้วก็อย่างเช้ามาเนี่ยก็อาจจะเป็นอาจารย์คนอื่นเที่ยงมาก็อาจจะอาจารย์คนอื่นมันแค่เย็นๆแค่ช่วงนี้แหละที่มีคลิปเราอะจริงๆแล้วอะ มันไม่ได้เยอะอะไรเลยนะ
เขากลัว เขาไม่ทำงานกันแล้วเขาก็ไม่ใส่ใจเขาไม่ใส่ใจเขาก็กลัวว่าเราจะไปยึดครองช่องเขาแล้วเราไม่ได้เกี่ยวเลยนะ
โอ้
กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว
บางที ลูกดวงก็บอกว่าแชร์เข้ากลุ่มนะมันก็ยังไม่
มันไม่มีหรอกถ้าแชร์แล้วมันก็ต้องมีผู้แชร์ขึ้น
มันไม่มี
มันไม่มีหรอกนะบางคนมันก็โกหกไปงั้นๆแหละนิสัยคนเรามันมีทั้งติดโกหกนะมีเยอะแยะ
นะ
หลายประเภท กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว อ้าว ลุง ช่วงนี้จะมีเคราะห์
เอาเลยนะ รุ่งช่วงนี้จะมีเคราะห์ทะเลาะขัดแย้งไหมคะ ญาติชื่อตัก จะกลับบ้านไปอยู่บ้านเขาไหมตอนนี้แล้วเขามาอยู่ด้วย อารมณ์รวมว่าจะทะเลาะกับคนชื่อตักไหมจะกลับแต่เขาจะกลับไหม
เราไม่พอใจซะมากกว่าอารมณ์เรา
เนี่ยมันเป็นอาการเบื่อไม่พอใจของเรา
นะไพ่มันบอกว่าเราไม่พอใจซะมากกว่าไอ้เรื่องเคราะห์มันยังไม่มีอ่ะ
คือคุณเบื่อแค่เบื่อก็นั่งนิ่งๆไม่ต้องอะไรคือไพ่มันขึ้นมาว่านั่งเรานั่
นั่งเฉยซะดีกว่า
งกอดอกอยู่เฉยๆแล้วก็แบบทำหน้าหงิกอะไรเงี้ยไพ่มันขึ้นอย่างเงี้ย
เอามาแล้วล่ะชื่ออะไรพึ่ง
เพิ่ง45งานที่หวังไว้จะได้ไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่ชัดๆนะครับนะมีโอกาสได้ครับ
มีโอกาสได้ค่ะคุณเก่งนะคะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
อยู่ที่การพูดจาเราด้วยนะการสื่อสารกันอะไรเงี้ย แพรวันเกิดปีนี้แฟนจะมีของขวัญให้ไหมคะ ปีนี้มันวันไหนอะ
วันนี้ยังไม่มีอะไรครับ3 วันนี้ยังไม่มีอะไรให้
3 วันนี้มันยังไม่ คือเราไม่รู้วันเกิดคุณเมื่อไหร่
ก็ดูแค่ 3 วันนี้
แล้วเราดูภายในช่วง3วัน3วันนี้คุณยังไม่ได้อยู่นะคะ ดีจังคราวนี้นะมีเดี๋ยวคนแชร์จริงทั้งนั้นเลยนะคะ ขอบคุณค่ะแพรนะคะ เดี๋ยวถามบ้างดีกว่าวันเกิดปีนี้แฟนจะให้ของขวัญบ้างไหม แฟนไม่รู้เรื่องแล้ว ถามดีไหมวันเกิดปีนี้แฟนให้ของขวัญบ้างไหม
มันดูแค่3วันเองอันนี้เขาถามเข้ามาแล้วเร็วส
ไม่แซิวแซวเฉยๆไหนเล่าไม่เห็นมีเลยอ่ะ
อาจารย์โอผู้มาเป็นประธาน
ก็รออยู่เนี่ยคำถามอะก็เลยแซวอาจารย์ท็อป
ก็ได้มาเป็นประธานแล้ว
แซวอาจารย์ท็อปหน่อยไม่ได้เหรออยากจะให้ปีนี้แฟนจะให้ของขวัญอะไร
เดี๋ยวนี้รู้สึกแปลกๆนะว่าแชร์เข้ากลุ่มไหนเขาก็ไม่ชอบให้เราแชร์เพราะเขากลัวเราจะไปยึดครองกลุ่มของเขา
ก็ โถท็อป พอเหอะเราเซ็งละเรื่องเนี้ย
เพราะว่าเขาบอกว่าเราชักจะยิ่งใหญ่เกินในกลุ่มเขาแล้วนะเราก็งง
บางคนก็เต็มใจอนุมัติเลยนะสองกลุ่มติดกันเลยนะแบบบางทีอ่ะ
เขาไม่ทำงานเองอ่ะเขาไม่ทำงานกันแล้วเขามาโทษเรา
บางทีกลุ่มดีๆกลุ่มแบบว่าใจกว้างหน่อยนี่เขาอนุ
มาแล้วฝน
มัติเรียงกันเลยอ่ะ ฝนแชร์แล้วจริงๆนะคะ26จะมีโอกาสได้เจอกับแฟน เร็วๆนี้ไหมคะดู3วันนะคะ3วันนี้จะได้เจอไหม
ยังไม่มีใครเจอใครเลย
ก็เนี่ยคิง
ยังนิ่งอยู่เลย
คือถ้าเจอเขาก็ไม่ค่อยอารมณ์ไม่ค่อยดีหรือว่าดูดุดุไงไม่รู้อะ
นะ3วันนี้นะ
หรืออาจจะไม่เจอนะคะเพราะคิงถือดาบเนี่ยมันไม่สวีทเลยนะ
กดแชร์ออกไปแซ่
อะไรอะขึ้นมาอะไรสวีทแปลว่าอะไรขึ้นมา มือถือ
หวาน 21
เอ้า หวาน21วันพุธนี้บริษัทที่หวังไว้จะติดต่อมาไหมคะ
ไม่ติดต่อมาครับ3วันนี้ครับ
คุณอย่าเครียดสิเครียดแล้ว
นะ
อะไรดีๆมันจะไม่เข้ามานะคะเขาบอกว่าให้อารมณ์ดีเข้าไว้คิดเป็นแบบ ลองมองโลกในแง่ดีทำให้มันอารมณ์เป็นพลังบวกอะ แล้วมันจึงดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอันนี้เขาเชื่อกันด้วยอย่างนั้น
กดแชร์ออกไปแซ่
ใช่ไหมอาจารย์ท็อปอาจารย์ท็อปช่วยเสริมเนี่ย
เสริมดวงเสริมราศีโดยท่านอาจารย์โอ
ไม่ใช่
นะ ผู้มาเป็นประธาน
เป็นอะไรเนี่ยอาจารย์ท็อปเป็นอะไรเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไรก็ทำงานอยู่นี่ไงติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ท่านประธาน Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณมิตราเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ประสบการณ์พวกเราอ่ะ
ไม่มีใครถามต่อนะ
พวกเราดูดวงกันมาเนี่ยเป็นหลายสิบปีกันแล้วเอาพูดตรงๆนะ
อ่ะกี่นาทีละ ยังไม่หมดเวลาพูดได้
คือพวกเราดูดวงมาก็หลายสิบปีแล้ว
20 ปีแล้วค่ะ 21 ปี
เพราะฉะนั้นน่ะไอ้เรื่องการดูดวงอ่ะผมไม่ได้มานั่งดูเล่นผมดูเป็นอาชีพนะ
ไม่ใช่หมายถึงข้างหน้าเนี่ยไม่ได้ดูจริงจังอะไรแต่ว่าถ้าเกิดดูส่วนตัวเนี่ยทั้งแชทมามีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดู
อืม
นะคะอาจารย์ท็อปเนี่ย
อืม
ก็แค่จะชี้แจงว่าถ้าจะดูส่วนตัวทักแชทมามีค่าครูไม่ใช่มาถามเล่น
อืมเพราะว่าการที่เราดูแบบเป็นส่วนตัวนะจะบอกอย่างหนึ่งมันสามารถตอบได้หลายๆอย่างแล้วการดูเนี่ยผมมีคนโทรเข้ามาเยอะแยะนะโทรเข้ามาจะถามผมอยู่กลางตลาดอะไรเงี้ย
เหรอ
วันก่อนเดินอยู่กลางตลาดอะโทรเข้ามาจะดูเลยผมบอกจะไปดูยังไงผมบอกว่าต้องนัดเป็นเวลามาสิบอกงี้ ก็บอกกับเขาบอกให้เข้ามาในไลน์เลยก็หายเงียบไปเลยเอาพูดตรงๆนะคือ ผมอะทำเป็นอาชีพแล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ได้ว่างถึงขั้นแบบมานั่งเล่นอยู่หน้าไอ้นี่โต๊ะดูดวงตลอดบางทีผมก็ต้องไปยังทำอย่างอื่นไปซื้อของกินซื้ออะไรไปข้างนอกนู่นมานี่มานั่นบางทีไปโรงพยาบาลถ้าจะดูอะไรกับผมก็ต้องนัดเป็นเวลาผมไม่ได้แบบไปนี่มาตลอด
คุณนึกออกมาถ้าเกิดจะไปโรงพยาบาลแล้วแบบว่าให้อาจารย์ท็อปนั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วก็เปิดไพ่อย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะแปลกๆไหมคุณว่าไหม
เออบางที
เออแล้วคนอื่นเขาจะมองไหม
บางทีผมอยู่กลางตลาดอย่างเงี้ยผมยังไม่ได้
กลางตลาดก็เริ่มมีที่นั่งที่จะพอที่จะมานั่งดูดวงเปิดไพ่
ไป คือเราไม่ได้พกของอะไรไปขนาดนั้นไงเพราะฉะนั้นเวลาจะดูดวงก็ต้องนัดเป็นเวลาเขาเรียกมารยาททางสังคมนะมารยาททางสังคมเนี่ยเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าใครจะดูนัดเวลามาหน่อย
อืม คือใช่เราให้เบอร์ติดต่อให้ไลน์อะไรไปแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะโทรมาปุ๊บแล้วได้ดูทันที
อืม
ไม่งั้นคุณก็ไปดู1900สมัยนี้มีป่ะ
ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ
1900นะโทรเข้าไปได้ดูเลือกหมอดูเลย
คือ คือถ้าจะดูกับผมอะติดต่อทางไลน์มาก่อนมีอะไรติดต่อมาก่อนแล้วผมจะนัดคิวจัดให้ไม่ใช่แบบว่าไอ้นี่คือผมไม่ได้แบบว่างถึงขั้นแบบโอ้โห นะอ่ะจริง
คือมันต้องทำงานเป็นหลักอะแหละรู้แล้วทำงานเป็นหลักอะดูดวงแต่ว่า
งานการมี อืม อืมอืม
แบบถ้าเกิดอาจารย์ไม่ว่างก็โอนเงินมาแล้วก็เอาสลิปมาเพื่อจองคิวนะคะถ้าเกิดโอนเงินแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องได้ดูแน่นอน
อืม
เออ
เอาละหมดเวลาแล้วเดี๋ยวผมไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ